โอ้ยบรรยากาศฝนตกนะครับผมเราก็ต้องมีภารกิจไปช่วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูเกมกันนะครับผมนะไปดูเกมกัน นี่โอ้โห บรรยากาศฝนตก ฟ้าลักพับห่างน่ากลัวน่ากลัว บ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ยฮัลโหล โอ้ย อยู่กับบ้านนะครับผมกับแมคโครเล็กนะครับผมวันนี้นะครับผมกับรถ เก๋งหนึ่งคันนะครับผม นี่ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ นะครับผมแล้วก็รถลากนะครับผมเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวแล้วกันนะครับผมแต่วันนี้จะมาลากแมคโครนะครับผม โหมันน่านอนซะเหลือเกินเนาะบรรยากาศแบบนี้นะผมขอเข้าไปนอนก่อนดิ เอ๊ะแต่ว่าไม่ได้ครับเรามีภารกิจครับทุกคนครับ เรามีภารกิจที่ต้องไปทำครับเพราะว่าเราต้องไปช่วย รถไถนะครับเจ้า นิวฮอลแลนด์นะครับผมที่มัน ประสบอุบัติเหตุ ติดโคลนนะครับผมนะ ติดโคลนนะครับเราต้องไปช่วยอย่างด่วนเลยกำลังนอนมันๆเลยเนี่ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาไปช่วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ก่อนเลย นี่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แหละเอ้ยเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเอามาขึ้นตรงนี้แล้วกันเนาะ ขึ้นตรงบริเวณนี้ละกัน ปึ๊บ จึ๊บโอเค นี่ขึ้นแบบนี้ละกันเนาะนะครับผมนะ ปึ๊บนี่เอียกดี ไปเดี๋ยว กลับขึ้นเลยนะครับผมนะ กลับขึ้นเลยวันนี้เจ้าแคทก็เปื้อนโคลนพอควรนะครับผมนะ บ็อกแคทบ็อกแคทไม่ใช่เจ้าแคท บ็อกแคทนะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้าบ็อกแคทนะครับผม สามารถขับบิดได้ด้วยนะคันนี้ แต่ว่าเดินเดินช่วยจะดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยนะครับผม แมคโครเล็กนะครับผมแมคโครเล็กสเปคใครนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็โอ้โหฝนตกแดดออกเราต้องไปช่วยอีก จึ๊บจึ๊บ ข้างหลังก็ขดเก็บไว้นะครับผม เฮ้ยระวังระวังกระบอกไฮดรอลิก เอ๊ะมันน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้กระบอกไฮดรอลิกถ้าโดนขึ้นมานะครับ มันคือเขาต้องเซตระบบไว้ไม่ให้มันมาโดนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนขึ้นมาเรียบร้อยเลยแตกปั้วเลยนะเนี่ยทุกคนดูดิ คือมันต้องเซตระบบไว้ไม่ให้มันมาโดนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปที่หน้างานของ เจ้า เจ้าอะไรวะเจ้านิวแลนด์ที่มันติด โคลนนะผมติดโคลนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปกันเลยเดี๋ยวตรงไปเลยแล้วกันเนาะ สวัสดีครับโอ้โหดูไฟไม่โคตรสว่างเลยอะ โอ้โหดูอะสว่างอย่างไกลโคตรไกลอะดูดิ ไกลมากครับสว่างไกลมากเลย ตามจริงอันนี้เป็นที่โรงจอดรถใหญ่นะอันนั้นเป็นบ้านพักนะครับผมอันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถของเราเองนะครับทุกคนครับ นี่เลย อันนี้ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับผมจอดรถรวมอะไรอย่างงี้นะครับผมนะจอดรถรวมนะครับ มาแล้วครับมาแล้วลูกจ๋า ลูกโกว่าที่ลูกอยากได้ ร้องมั่ว มั่วทั่วถั่วเขียว นะผมนะ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ใกล้จะแสนซับแล้วนะครับผมนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับโอ้ตรงนี้มันกูมาเกี่ยวข้าวตั้งแต่ปีชาติก่อนมึง ยังไม่มีใครมา อันนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเราต้องค่อยๆไปนะทุกคนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมโอ้โห ตรงนี้หวาดเสียวมากนะ หวาดเสียวจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โหยังอย่างกว้างเลยกูจะหวาดเสียวทำไมวะเนี่ย โคตรกว้างเลยนะเนี่ย นิวฮอลแลนด์เราติดอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเราต้องวิ่งเข้าไปเลยมันรถเล็กไม่ต้องกลัวครับผม รถเล็กนะไม่ต้องกลัว สวัสดีครับนิวฮอลแลนด์ครับผมมาแล้วครับผมมาถึงแล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนะ ตัวช่วยมาถึงแล้ว ก็ฝนตกก็จะเปียกๆหน่อยครับทุกคนครับช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ก็ขับให้สมจริงนะครับเราก็นั่งมุมมองข้างในนะครับผม อุ้ย มีเสียงตกฝนตกใส่ด้วยนะแม่งสมจริงชิบหายเลยเดี๋ยวเรายกผ่านกันหน่อย โอเค แหมมีเสียงฝนตกใส่ด้วย นาฬิกาสีแดงซะด้วยรู้สึกว่ารถจะเบี้ยวๆไงไม่รู้อ่ะ โอ้ทำไมมันมืดอย่างนี้วะเนี่ยข้างใน กระจกก็ขุ่นครับทุกคนครับขุ่นมัว โอ้ มีฝนตกใส่กระจกด้วยนะทุกคน โอ้แล้วเราจะลงไงวะเนี่ยลงตัวคนาดีไหม โอ้ยชันเกิน คือเวลาลงไม่เท่าไหร่เวลาขึ้นนะดินะครับผมนะ ชันมากเลยนั่นน่ะ เฮ้ยชันจัดเลยนะเนี่ย อะไรเรามีบุ้งกี่ครับผมเรามีตัวช่วย เฮ้ย มึงลงเบาๆหน่อยดิ โอเคโอ้ลงง่ายๆเอง ด้านข้างนี้ค่อยๆลงนะครับผม โอ้โหน้ำหนองนะครับผมนะโอ้โห ว้าย โอ้โห คนจะจัดเลยนะทุกคนนะ ตามจริงต้องสลิงมาดึงด้วยนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้โหดูเปื้อนโคลนเต็มเลยอะ โคลนเต็มรถเลยอะตอนเนี้ย โอ้โห คนเต็มรถเลยครับทุกคนครับโอ้โห ดูมันลึกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูดิ โอ้โหลึกอยู่นะมิดบุ้งกี่เลยอะ เราต้องจิ้มดูด้วยครับนะประสบการณ์นะทุกคนนะ ถามว่ารถเล็กๆนี่โอกาสจมมันก็น้อยครับนะ แต่ว่าถ้าจมแล้วนี่มันจะขึ้นยากนะครับรถเล็กๆนี่มันจะมิดหัวกันเลยทีเดียวนะผมนะ เราต้องระวังนะผม เดี๋ยวผมเกาะล้อหน้าเลยแล้วกันนะลุงนะ เกาะล้อหน้าเลยแล้วกันนะครับ เกาะล้อหน้าเลยละกัน โอ้โห ฝนตกเราก็ต้องมาช่วยนะผม กูลืมเร่งเครื่อง โทษทีละกัน มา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 ลูกพี่มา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  มาเลยมาเลย มามามาเอื้อ เย้ เฮ้ยไม่ขึ้นเหรอวะเนี่ย ชิบหายแล้วไม่ขึ้น ชิบหายแล้วไม่ขึ้นได้ไงวะเนี่ย อุ้ยท่อ แตกแล้วมั้งบางโคนเนี่ย โอ้ยดูดิ ขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยขึ้นหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยเคนนิ่งเปี้ยเลยว่ะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย นิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ยเลยอ่ะไม่มีการขยับเลยอ่ะ คือ มาเดี๋ยวเรามาเกาะข้างหลังก็ได้ดันข้างหลังก็ได้ หรือเราจะเกาะข้างหลังให้มันถอยมาวะ ปึ๊บ ดันข้างหลังให้มันเดินหน้าไปก็ได้เนาะนี่ไงนี่ไงไปได้แล้วนี่ไงไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเออ นี่เรียบร้อยโอ้โห ง่ายเหมือนปอกกล้วยอะไรอย่างงี้นะครับผมเนาะโอ้โห แบบ มัน คือผานเนี่ยมันยกไม่ได้นะคนโอ้โหดู โอ้โหติดโอ้ย ปึ๊บโอเค โอ้รถคือรถมันแรงมากเลยนะทุกคนแรงจัดเลยนะครับดูอ่ะ คือแรงมากเลยนะครับแม่ โอเคโอเค นะผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้นเรียบร้อยโอ้โหเปียกกันเลยทีเดียว กลับไปต้องอาบน้ำอ่ะทุกคนอาบน้ำนอนต่อครับไปดีกว่าครับกลับบ้าน อาบน้ำนอนต่อครับผมนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ยังไงแค่นั้นแหละ ไปครับกลับบ้านอาบน้ำนอนครับผมนะ กลับบ้านกันเลยกลับบ้านกันเลย นั่งเนี่ยนั่งบรรยากาศนั่งอยู่ในห้องเก๋งครับผมนะนี่ ได้บรรยากาศดีเนาะแบบนั่งอยู่ในห้องเก๋ง โอ้โหกลับบ้านหาอาบน้ำนอนดีกว่านะครับผมนะ ฝนตกแบบนี้นะครับผม แต่ในชีวิตจริงก็จะตกเหมือนกันนะเนี่ยแม่งครึ้มทั้งวันเลยนะ ครึ้มทั้งวันเลยครับทุกคนครับโอ้โห ไปดีกว่าไปดีกว่าขึ้น มันจะขึ้นไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะลองดู ปึ๊บลองดูแล้วกันเนาะ มันกลัวมันลื่นนะดิ ขึ้นไหวไหม โอ้โหดูรถแฉะหมดเลยเนี่ย มันจะลื่นเอานะ มันจะลื่นเอานะโอ้โห เฮ้ยเชี่ยรถยังแรงเลยดูดิ รถยังแรงเลย โอ้รถยังแรงเลยลูกพี่เอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับงานของเรามีแค่นี้แหละนะครับงานของเรา มีแค่นี้ครับมาดันแค่นี้แหละแล้วก็เดินขึ้นกลับบ้าน นอนนะครับผมนะนอน มาแค่นี้แหละกลับบ้านนอนนะครับผมนะไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับผม กลับบ้านนอนครับผม ไอ้รถสะอาดแล้วว่ะโดนฝนสะอาดเลยว่ะ โอเค โดนฝนรถสะอาดเลยว่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับผมโอ้โห ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ยอันนี้เขาเหมานะเขาจ้างมาไอ้นี่นะเนี่ย จ้างมา เขาเรียกว่าอะไร จ้าง มาช่วยนะครับผมก็ประมาณ500นะครับผมนะ500เพราะว่าช่วยมันก็ยากเหมือนกันนะงานยากเหมือนกันนะครับ โอ้โหคือมีไฟดวงนี้คือไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะดูดิ แม่งโคตรสว่างอะ ไปดีกว่าครับกลับบ้านครับทุกคนครับเอารถไปจอดไว้ที่บ้านครับดีหน่อยวันนี้ย้ายใกล้ๆนะครับผม ย้ายมาช่วยใกล้ๆนะครับไป กลับบ้านนอนกันนะครับผมนะ แล้วก็ปล่อยให้รถไถกันนะมันไถไปอย่างนี้แหละ ไถต่อครับผมติดดีก็เรียกอีกนะครับผมนะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ใช่ครับไม่ได้แดกครับผมนะ ติดดีก็เรียกอีกอะแค่นั้นแหละ เราก็เอารถไปจอดไว้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยรถคันนี้มึงนิ่งจังวะเนี่ยเฮ้ยคือเรารถอะไรมาขึ้นมานี่มันนิ่งหมดเลยครับนิ่งเปี้ยเลยนะทุกคน นิ่งเปี้ยเลยนะครับ ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องเทสเดย์นะ เฮ้ยพี่ลบอ่ะแปะเรียบร้อย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกอะไรตายไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นอ่ะนะผมนะ มาแล้วครับจอดไว้ที่บ้านนะครับจอดไว้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจอดข้างในนี่หว่า เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นมึงใจเย็นอย่าเพิ่งบีบแต่ จอดไว้ที่เดิมนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นที่บ้านนะครับผมที่นอนที่หลับที่นอนนะครับผม เลย โอเค ไปกันเลยครับเดี๋ยวเราต้องลงนะครับผมเดี๋ยวเราต้องลงนะครับ เอาแล้วเดี๋ยวกูไม่ดับเครื่องเหรอ ดับเครื่องไปเลย เยี่ยบางทีกูก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> บางทีกูก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ไปกันเลยครับผม แหม ปึ๊บ ไปกันเลย แหม เอ๊ะตัวนี้มันมีติดตั้งตัวคีบไม้ด้วยนี่หว่า อ๋อมีติดตั้งตัวคีบไม้ด้วยนะครับทุกคน โอ้โหฟ้าร้องหานอนต่อดีกว่านะครับผมนะ หานอนต่ออะไรอย่างงี้ดีกว่านะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับกลับสู่สภาพเดิม นะครับผม คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับก็ไปช่วยเรียบร้อยนะครับก็ เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะครับผมนะนี่เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยก็กลับบ้านนอนต่อนะครับผมนะไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ